เข้าไม่ได้กลับบ้านเลย
ฮะ
จะเข้าไปเอากุญแจไปเก็บก็กลับบ้านเลย
ฝากผมได้ไหม เขาจะ
ไม่ใช่ผมอยากขึ้นรถกุญแจด้วย
อ๋อ
เราก็มีใส่รถเก๋งไว้ไงนี่รถเขาไว้ผมไม่ได้กลับไปทำรถเก๋งเลย เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเปิดให้คนออกสวนเข้าไปได้ป่ะนะ
ได้
ผมไปดักรอตรงนู้น
อืม
แล้วมันจะออกได้ไหมเนี่ย
จะหนีไปไหนป๋าจะหนีไปไหนอ่ะ
จะทิ้งรถเลยไง
ไม่ได้จะไปไงอ่ะ
<laughs> ป้าจะพาไปชุมนุมเหรอ
ไม่มีปัญหาหรอกผม เดี๋ยวก่อนแม่
ไม่เป็นไรพี่แต๊กเราคุมอยู่ ผม ทักทายกับตาแต๊กก็ตรงนั้นก็สยบแล้ว เฮ้ย
ดูทุกเนี่ยดูไม่คืนเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวก่อนไอ้มดแม่งกลับเองมารถไปไม่ได้ นะ เออบอกให้มันไปกินไม่ต้องรถกลับเองนะรถกลับไม่ได้ มันบล็อกอยู่
ถ้าผู้ช่วยหรือรองปลัดหรือปลัดมารับถึงก็แป๊บเดียว ถ้าถึงเขาก็แป๊บเดียว
อ๋อ
ไม่เหมือนกระทรวงการคลังเขาไม่มารับก็อยู่ยาวเลย
อ๋อ
ดำแห้งอยู่ไม่รู้ว่า รู้ว่าไอ้วัดสีดำอย่างนั้นไงไอ้แต่
ไปทำอะไร
ไปวัดนะ อยู่ตรงนั้นนานไหนวัดอ่ะ
อ๋อ
ดำกันแงเจอ
ไปวัด เออนี่เดี๋ยวไปเจอเลยไป
นะ
ไปเจอเลยไป
เดี๋ยวก่อน แต่เห็นมันขับรถคันดำมาเมื่อกี้มาฟอร์จูเนอร์สีดำมาเจอละคันไหนไม่สีดำ
ขับอยู่ขับอยู่ ไม่ใช่ แลนด์ครูเซอร์กันกระสุน
แล้วก็จะพอแล้วก่อน
กับฟอร์ดสองคันกันกระสุนประกบไว้อะ
เออเห็นฟอร์ดแล้วแหละ
ไปได้ไปหาวิวัฒน์ไป
เออให้มันทำงานเถอะ
ไม่ได้ทำตอนนี้ลงจากรถก็ลุงขึ้นนี่ไรก็เดินเปี้ยนๆไป
เดี๋ยวไป
มาเลย
ไปดิแหม กลัวอะไรอะป๋าจับเลย <laughs>
จับผู้หาได้หนึ่งคน ไอ้นี่ดีต้องเดินคุมไม่ได้เลย
<laughs>